สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมในช่วงสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเราก็จะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของความเคลื่อนไหวสำคัญของการท่องเที่ยวไทยค่ะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ค่ะได้จับมือกับพันธมิตร Tourism Care นะคะซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรชั้นนำระดับโลกค่ะที่มุ่งส่งเสริมในเรื่องของความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะได้มีการจัดประชุม Global Meaningful Travel Summit 2025 นะคะณจังหวัดกระบี่และก็กรุงเทพค่ะโดยในประเทศไทยเนี่ยก็จัดช่วงระหว่างวันที่ 8 จนถึง 12 กันยายน 2568 โดยมีผู้แทนจากบริษัทนำเที่ยวแล้วก็สื่อมวลชนจากภูมิภาคอเมริกากว่า 40 รายเข้าร่วมนะคะพร้อมที่จะมุ่งขับเคลื่อน Krabi Prototype ค่ะให้จังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นต้นแบบในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวไทยสู่จุดหมายปลายทางแห่งความยั่งยืนค่ะโดยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ค่ะผู้ว่าการททท.ก็ได้กล่าวนะคะว่าการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม Global Meaningful Travel Summit 2025 เนี่ยถือว่าเป็นก้าวสำคัญค่ะในการสร้างการรับรู้และก็ความพร้อมของประเทศไทยในการนำเสนอสินค้าและบริการในด้านของ Sustainable Tourism นะคะซึ่งถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นเทรนด์กระแสหลักสำคัญในปัจจุบันค่ะ โดยการร่วมมือกับทาง Tourism Care ซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายพันธมิตรที่มุ่งผลักดันอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืนในการที่จะนำผู้แทนจากบริษัทนำเที่ยวแล้วก็สื่อมวลชนกว่า 40 รายค่ะจากภูมิภาคอเมริกานะคะให้มีโอกาสมาสัมผัสประสบการณ์จริงและร่วมสำรวจสินค้าและบริการในจังหวัดกระบี่นะคะจุดหมายปลายทางที่ททท.มุ่งผลักดันระบบนิเวศทางการท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืนค่ะด้วยการยกระดับผู้ประกอบการชุมชนท้องถิ่นนะแล้วก็พันธมิตรทุกภาคส่วนให้ความสำคัญกับเรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะผ่านโครงการ Krabi Prototype ค่ะซึ่งทำให้ประเทศไทยมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวนึกถึงสำหรับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือว่า Preferred Destination for Sustainable Tourism นะคะโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างสมดุลในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็การยกระดับคุณภาพของชุมชนท้องถิ่นค่ะโดยไฮไลท์สำคัญของการจัดงานเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้แก่เรื่องของการเข้าร่วมสัมผัสประสบการณ์กิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนในพื้นที่ต่างๆนะคะอย่างเช่นชุมชนแหลมสักนะคะแล้วก็บ้านไหนหนังค่ะเพื่อที่จะเรียนรู้แนวทางการบริหารจัดการขยะนะคะงานหัตถกรรมพื้นบ้านแล้วก็การท่องเที่ยวโดยชุมชนซึ่งก็เป็นแบบอย่างของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศอื่นๆค่ะภายใต้โครงการ Krabi Prototype นะคะ อาทิการท่องเที่ยวป่าชายเลนที่บ้านทุ่งหยีเพ็งค่ะ แล้วก็กิจกรรมอนุรักษ์ทางทะเลรอบเกาะไหงนะคะ ซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพของจังหวัดในการที่จะลดผลกระทบของการท่องเที่ยวต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการส่งเสริมเดินทางแบบโลคาร์บอนค่ะ โรงแรมที่พักที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็แนวปฏิบัติที่มุ่งฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้โครงการ Krabi Prototype ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างททท.กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในท้องถิ่น เพื่อที่จะยกระดับจังหวัดกระบี่ให้เป็นตัวต้นแบบของการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ โดยททท.ได้ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนะคะเข้าสู่มาตรฐานความยั่งยืนระดับประเทศค่ะได้แก่เรื่องของโครงการยกระดับผู้ประกอบการนะคะสู่มาตรฐานการท่องเที่ยวยั่งยืน หรือว่า STAR นั่นเองนะคะ Sustainable Tourism Accreditation Rating นะคะซึ่งก็จะมีผู้ประกอบการในจังหวัดกระบี่ได้รับการรับรอง 119 รายด้วยกันค่ะ ส่วนผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ CF Hotel ก็จะเป็น 65 รายนะคะ แล้วก็ผู้ชนะการประกวดโครงการรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย หรือว่ารางวัลกินรีทั้งหมด 16 รายด้วยกันนะคะ นอกจากนี้ยังได้ผลักดันให้เข้าสู่มาตรฐานสากล อย่างเช่นเรื่องของการเสนอชื่ออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาค่ะ เข้าสู่การรับรองนะคะจาก Green Destination รวมไปถึงการเข้าร่วมเครือข่ายของ Tourism Care ที่มีสมาชิกทั่วโลกกว่า 160 ราย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีผู้ประกอบการจากจังหวัดกระบี่ 11 แห่งนะคะ จาก 45 แห่งทั่วประเทศไทยเข้าร่วมค่ะ แล้วก็มีรายชื่อปรากฏอยู่ใน Thailand Meaningful Map นะคะแพลตฟอร์มสำคัญของ Tourism Care ที่จะนำเสนอสินค้าบริการนะการท่องเที่ยวยั่งยืนทั่วโลก สู่สายตาสมาชิกที่เป็นธุรกิจนำเที่ยว แล้วก็สื่อมวลชน ซึ่งก็จะช่วยเปิดโอกาสเสริมศักยภาพให้กับผู้ประกอบการไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงตลาดระดับสากลได้นั่นเองนะคะอาจกล่าวได้ว่าการประชุม Global Meaningful Travel Summit 2025 ครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่เพียงแต่เปิดเวทีให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็สื่อจากอเมริกาได้สัมผัสเสน่ห์ของกระบี่และก็กรุงเทพเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นการประกาศให้ทั่วโลกเห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยค่ะ ในการที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวยั่งยืนระดับสากลนะคะ หรือว่า Preferred Destination for Sustainable Tourism ค่ะ ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและชุมชนไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็สะท้อนศักยภาพของประเทศไทยค่ะ ในการก้าวสู่การเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวยั่งยืน แต่ว่ายังเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการท้องถิ่นเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็เชื่อมโยงกับตลาดระดับโลกนะคะตอกย้ำว่าการท่องเที่ยวเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องของการเดินทางแล้วก็การพักผ่อนเท่านั้น แต่ว่าคือการเดินทางที่มีความหมายค่ะ สร้างความสมดุลทั้งเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม และก็คุณภาพชีวิตของชุมชนไปพร้อมๆกันค่ะ มาที่ 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินนะคะคุณผู้ชมไปที่เรื่องของเหตุปะทะไทยกัมพูชา ประกันภัยต้องรับผิดชอบหรือไม่นะคะไปชมได้กับคลิปนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์ที่ทหารไทยนะครับปะทะกับทหารกัมพูชาในเขตแนวชายแดนของประเทศไทยนั้นบริษัทประกันภัยต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนหรือไม่ ในกฎหมายประกันภัยนะครับเวลาเรามีการทำสัญญาประกันภัย ส่วนมากบริษัทประกันภัยนั้นก็จะมีข้อยกเว้นในการทำสัญญาประกันภัยไว้ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาประกันชีวิตหรือทำสัญญาประกันวินาศภัย ข้อกฎหมายส่วนใหญ่หรือข้อสัญญาส่วนใหญ่ที่บริษัทประกันภัยยกเว้นไว้ก็คือ 1. จะไม่ยอมจ่ายค่าสินไหมทดแทนในกรณีที่เกิดภาวะสงคราม ในการปฏิวัติเกิดเหตุการณ์จลาจลหรือการก่อการร้าย ซึ่งสัญญาเหล่านี้เป็นสัญญามาตรฐานที่บริษัทผู้เอาประกันภัยได้เขียนเอาไว้ ในกรณีของการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่ในแนวเขตชายแดนของจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์จนเลยมาถึงภาคที่2กรณีดังกล่าวนั้นไม่ถือเป็นภาวะสงคราม เป็นการเหตุการณ์ปะทะกันธรรมดาทั่วไปดังนั้นกรณีที่มีเหตุระเบิดขึ้นในเซเว่นหรือปั๊มน้ำมันต่างๆนั้นบริษัทประกันภัยต้องรับผิดในกรณีที่ต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนแต่กรณีของบริษัทประกันภัยนั้นรับผิดเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าของปั๊มหรือเจ้าของเซเว่นเท่านั้นส่วนบุคคลภายนอกที่เจ้าของเซเว่นหรือเจ้าของปั๊มทำเอาไว้นั้นจะรับผิดก็ต่อเมื่อเป็นความประมาทหรือความให้เกิดความเสียหายของเจ้าของกิจการแต่เคสนี้เจ้าของกิจการไม่ได้เป็นผู้ก่อดังนั้น บุคคลที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บในบริเวณดังกล่าวจึงไม่อยู่ในการที่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนของผู้เอาประกันภัยแต่อย่างไรก็ตามในกรณีนี้ทางคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจการประกันภัย ได้มีการพูดคุยและเจรจากับผู้เอาประกันภัยให้ขอให้มีการจ่ายเงินเป็นค่าสินไหมกรุณาแม้จะไม่อยู่ในกรมธรรม์แต่บริษัทที่เอาประกันภัยก็จะจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้ที่เสียชีวิตหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวด้วย กรณีดังกล่าวนะครับหากท่านต้องการทำสัญญาประกันชีวิตหรือต้องการจะทำสัญญาประกันวินาศภัย จึงต้องอ่านสัญญาให้ชัดเจนและทำความเข้าใจทุกครั้ง อย่าเซ็นถ้ายังไม่แน่ใจว่าสัญญานั้นครอบคลุมสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ในทางกลับกันหากเราต้องการจะให้ครอบคลุมไปถึงการจ่ายค่าสินไหมในภาวะสงครามในภาวะก่อการจลาจลการก่อการร้ายหรือการก่อการกบฏ ท่านต้องดำเนินการทำสัญญาเพิ่มเติมและชำระค่าสินไหมเพิ่มเติมก็ได้
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันที่เรื่องของการบริการนวดไทยกันบ้างนะโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้จับมือกับจุฬาราชมนตรีและองค์กรศาสนาอิสลามค่ะเพื่อที่จะเปิดหลักสูตรอบรมเพื่อพูนทักษะให้กับผู้ที่ให้บริการนวดไทยนะตามหลักของหลักการฮาลาลค่ะโดยเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2568 นะคะที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรเพิ่มพูนทักษะให้กับผู้บริการนวดไทยตามหลักการฮาลาลค่ะโดยมีนายอรุณบุญชมค่ะจุฬาราชมนตรีนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานนะคะอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกผู้แทนจากภาครัฐภาคเอกชนและก็องค์กรด้านฮาลาลเข้าร่วมงานด้วยนะคะนายสมศักดิ์กล่าวว่าการนวดไทยเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจากยูเนสโกและก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญค่ะที่สามารถที่จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศได้อย่างมหาศาลค่ะโดยกระทรวงสาธารณสุขจึงส่งเสริมให้กับสถานพยาบาลของรัฐกว่า 13,533 แห่งทั่วประเทศค่ะเปิดให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยซึ่งปีที่ผ่านมานะคะมีผู้รับบริการมากกว่า 15.6 ล้านครั้งค่ะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้กว่า 3,000 ล้านบาทและจากการจัดกิจกรรมนวดไทยและก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสู่ตลาดซาอุดิอาระเบียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะจึงมีการต่อยอดสู่การพัฒนาหลักสูตรค่ะเพิ่มพูนทักษะให้กับผู้ให้บริการนวดไทยตามหลักการฮาลาลค่ะเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของตลาดตะวันออกกลางที่มีศักยภาพค่ะมีกำลังซื้อสูงแล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะโดยคาดว่าจะสามารถสร้างรายได้จากการนวดไทยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องสูงถึง 32,548 ล้านบาทในอนาคตค่ะโดยนายอรุณนะคะกล่าวว่าการอบรมนวดไทยตามหลักการของฮาลาลเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องชาวมุสลิมนะคะทั่วโลกเลยในการที่จะเข้ารับบริการนวดไทยได้อย่างมั่นใจแล้วก็สบายใจนะคะว่ามีความสอดคล้องกับหลักศาสนาซึ่งก็ขอชื่นชมทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะรวมไปถึงกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะที่ตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็มีการดำเนินการในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะด้านของนายแพทย์สมฤกษ์ก็กล่าวว่าหลักสูตรของการเพิ่มพูนทักษะนะคะผู้ที่ให้บริการนวดไทยตามหลักการฮาลาลเนี่ยจะอบรมในรูปแบบของออนไซต์จำนวน 24 ชั่วโมงด้วยกันค่ะผู้เข้ารับการอบรมก็จะได้เรียนรู้ทั้งเทคนิคการนวดที่ถูกต้องนะคะตามหลักการแพทย์แผนไทยแล้วก็แนวทางปฏิบัติที่สอดคล้องกับหลักการทางศาสนาอิสลามค่ะซึ่งก็จะมีส่วนช่วยยกระดับมาตรฐานบริการของไทยนะคะให้เป็นที่ยอมรับ ในระดับสากลแล้วก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกโดยเฉพาะกลุ่มของชาวมุสลิมค่ะได้มากขึ้นด้วยนะคะโดยผู้ที่เข้าร่วมอบรมนะคะเป็นผู้ให้บริการนวดไทยที่ผ่านการอบรมนวดไทยค่ะแล้วก็ได้รับใบประกาศนียบัตรตั้งแต่ 60 ชั่วโมงขึ้นไปจากหลากหลายพื้นที่จำนวนกว่า 100 คนด้วยกันทั้งนี้หลักสูตรดังกล่าวนะคะได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายนะคะก็ได้แก่วิทยาลัยนวดไทยแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็สถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะในการที่จะพัฒนาคุณภาพบุคลากรแล้วก็บริการสุขภาพค่ะซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องของการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ของประเทศอีกด้วยนะคะมาต่อกันที่เรื่องของ Fake News ค่ะคุณผู้ชมในยุคของ AI ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนนะคะอาจจะเกิดความกังวลค่ะโดยเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2568 นะคะนายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้เป็นประธานเปิดงานเสวนา Fact or Fake รู้ทันรับมือข่าวปลอมในยุค AI ค่ะภายใต้การจัดงานสร้างการมีส่วนร่วมรณรงค์สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมและก็เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมค่ะในรูปแบบไฮบริดผสานทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะมุ่งสร้างทักษะรู้ทันสื่อนะคะป้องกันสังคมไทยจากภัยข่าวปลอมและก็ข้อมูลบิดเบือนค่ะโดยมีนางโชติกานะคะอัครกิจโสภากุลค่ะรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมข้าราชการอาจารย์และก็เยาวชนกว่า 60 คนเข้าร่วมค่ะณศูนย์ประชุมกระทรวงวัฒนธรรมชั้น 8 นะคะพร้อมกับมีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Fanpage กระทรวงวัฒนธรรมไปเครือข่ายวัฒนธรรมแล้วก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด 76 จังหวัดทั่วประเทศด้วยนะคะนายประสบก็กล่าวว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีและ AI นะคะก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันทำให้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้รวดเร็วแต่ก็มีความเสี่ยงจากเรื่องของข่าวปลอม Fake News นะคะข้อมูลบิดเบือนแล้วก็ Deepfake นะคะซึ่งจะส่งผลให้เกิดข่าวปลอมแล้วก็ข้อมูลบิดเบือนสร้างความสับสนทำลายความเชื่อมั่นแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยโดยทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า Fact or Fake รู้ทันรับมือข่าวปลอมในยุค AI นะคะเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันค่ะในเรื่องของความรู้เท่าทันสื่อนะคะแล้วก็ทักษะเรื่องการตรวจสอบวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะข้อมูลพร้อมกับการปลูกฝังการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีวิจารณญาณค่ะโดยงานครั้งนี้ก็มีการรับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจาก4หน่วยงานด้วยกันนะคะคุณผู้ชมก็ได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.วิไลวรรณจงวิไลเกษมค่ะคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนนะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะร้อยตำรวจเอกนนทพันธ์อินทรสวนค่ะแล้วก็ ร้อยตำรวจโทหญิงการศินีสิทธิโชติพงศ์ค่ะซึ่งเป็นมาจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดด้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะซึ่งก็เป็นกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะนางสาวธนิสราลิ้นสุวรรณนะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็คุณเสาวภาครัตนพงศ์ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับเยาวชนนะคะเพื่อที่จะฝึกทักษะการสังเกตวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะข่าวปลอมแล้วก็ข้อมูลบิดเบือนผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะที่เข้าใจง่ายและก็สนุกสนานด้วยนะคะทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็กล่าวว่าการเสวนา Fact or Fake รู้ทันรับมือข่าวปลอมในยุค AI เนี่ยเป็นก้าวสำคัญเลยนะคะที่จะสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในยุคดิจิทัลค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยสามารถที่จะสร้างภาพเสียงหรือว่าวิดีโอปลอมได้อย่างสมจริงทีเดียวแล้วก็มีเป้าหมายเรื่องของการปลูกฝังการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีวิจารณญาณแล้วก็สนับสนุนการสร้างสังคมแล้วก็เศรษฐกิจที่ยั่งยืนนะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งการพยายามสร้างสังคมไทยให้เข้มแข็งค่ะปลอดภัยและสามารถอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันและเชื่อว่าจะเป็นเวทีที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะที่จะช่วยให้ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนนะคะมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของข่าวสารใช้วิจารณญาณแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของภัยดิจิทัลด้วยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
การกลับมาของการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ จากวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลี วานรผู้กล้าหาญจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา สู่การแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ วันที่ 6 พฤศจิกายน ถึง 8 ธันวาคม 2568 ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เปิดให้จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
กลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมมาในช่วงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเห็นกระแสดราม่าในเรื่องของมัทฉะนะคะก็คือพูดถึงกันทั่วโซเชียลเลยว่าเครื่องดื่มสีเขียวสดนี้อาจจะมีอันตรายต่อสุขภาพจริงหรือเปล่านะบางคนก็แชร์ว่าคาเฟอีนอาจจะสูงเกินไปหรือว่าบางคนก็กังวลเรื่องของการปนเปื้อนโลหะหนักนะคะหรือว่ามีหลายเสียงก็บอกว่ามัทฉะเนี่ยคือเครื่องดื่มสุขภาพควรจะดื่มทุกวันนะคะและความจริงคือมัทฉะเนี่ยอันตรายจริงหรือเปล่านะเพื่อให้เข้าใจชัดขึ้นเราก็จะมาดูข้อมูลข้อเท็จจริงค่ะเกี่ยวกับประโยชน์และก็ความเสี่ยงของมัทฉะกันดีกว่านะคะว่าทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะคะว่ามัทฉะเนี่ยมาจากอะไรค่ะมัทฉะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกชาเนี่ยก็มักจะใช้วิธีบังร่มให้ต้นชาก่อนที่จะเก็บเกี่ยววิธีนี้ก็จะช่วยเพิ่มปริมาณคลอโรฟิลล์แล้วก็กรดอะมิโนในใบชาสิ่งที่หลายคนกังวลเกี่ยวกับมัทฉะก็คือว่า ในตัวมัทฉะนั้นมีคาเฟอีนค่ะซึ่งถ้าหากว่าหลายคนดื่มมากจนเกินไปอาจจะทำให้เกิดอาการใจสั่นหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับก็ได้นะนอกจากนี้สารเคมียาฆ่าแมลงก็มีเหมือนกันซึ่งมัทฉะถ้าเกรดต่ำบางชนิดเนี่ยก็อาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนก็ได้นะคะในเมื่อต้องระมัดระวังในเรื่องของสารเคมีแล้วในแง่ของโภชนาการล่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพด้วยหรือเปล่านะคะโดยทั่วไปแล้วมัทฉะถือว่ามีคุณค่าทางอาหารสูงทีเดียวค่ะซึ่งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าแคทีชินซึ่งก็จะมีการศึกษาเกี่ยวกับประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจแล้วก็การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีกรดอะมิโน L-theanine นะคะที่จะช่วยส่งเสริมภาวะจิตใจให้สงบและก็มีสมาธิมากขึ้นอย่างไรก็ตามบางคนก็มีการกังวลในเรื่องของสารตะกั่วค่ะชาบางชนิดรวมไปถึงมัทฉะเนี่ยอาจจะมีโลหะหนักปนเปื้อนเล็กน้อยจากดินค่ะแต่ว่ามัทฉะคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะเพราะว่าผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มข้นทีนี้เนื่องจากว่ามัทฉะเนี่ยคุณผู้ชมได้รับความนิยมสูงหลายคนก็จะดื่มมัทฉะทุกวันซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าการดื่มมัทฉะทุกวันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอันตรายเสมอไปนะงานวิจัยจำนวนมากเชื่อมโยงการดื่มชาเขียวในปริมาณที่เหมาะสมกับประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างเช่นการทำงานของสมองที่ดีขึ้นแล้วก็ลดความเครียดจากอนุมูลอิสระแต่แน่นอนค่ะว่าการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากจนเกินไป รวมไปถึงมัทฉะด้วยเนี่ยนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ได้เนื่องจากว่ามัทฉะมีคาเฟอีนหากดื่มหลายแก้วต่อวันก็อาจจะทำให้บางคนเกิดความกังวลใจเต้นเร็วหรือว่ามีปัญหาการนอนก็ได้นะคะยิ่งถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่มีความดันโลหิตสูงหรือว่ามีโรคหัวใจร่วมอยู่แล้วก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทำให้มัทฉะเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันค่ะแล้วเรื่องของกรดไหลย้อนล่ะมัทฉะไม่ดีต่อกรดไหลย้อนหรือเปล่านะคะสำหรับบางคนคาเฟอีนอาจทำให้หลอดอาหารระคายเคืองหรือว่ากระตุ้นกรดในกระเพาะอาหารจนอาจทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนแย่ลงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะปริมาณคาเฟอีนในมัทฉะโดยทั่วไปนั้นต่ำกว่ากาแฟ1แก้วมาตรฐานนะคะดังนั้นมัทฉะไม่ได้เลวร้ายเท่าเครื่องดื่มอื่นๆอีกทั้งมัทฉะยังไม่ได้เป็นกรดมากอย่างที่คิดด้วยและถ้าเกิดว่าคุณมีอาการกรดไหลย้อนก็ควรที่จะจำกัดการดื่มมัทฉะไม่เกินวันละ1แก้วนะคะอาจจะเพิ่มดื่มพร้อมกับอาหารแล้วก็อย่าดื่มตอนท้องว่างเท่านั้นเองก็อาจจะช่วยลดปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อนได้นะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยนะคะคุณผู้ชมนอกเหนือจากเรื่องของปริมาณการดื่มก็คือ สิ่งที่จะเติมเข้าไปในมัทฉะนั่นเอง ซึ่งหลายคนก็จะชอบดื่มมัทฉะลาเต้มากกว่ามัทฉะเพียวๆนะคะมัทฉะลาเต้แบบเรียบง่ายไม่ใช่ว่าจะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ว่าต้องระวังนะว่าส่วนผสมที่ใส่เข้าไปเนี่ยคืออะไรค่ะ เพราะว่าร้านกาแฟหลายแห่งเนี่ยคุณผู้ชมมักจะเติมไซรัปหรือว่าสารให้ความหวานนะคะ ซึ่งก็จะสามารถเปลี่ยนเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพให้กลายเป็นของหวานที่มีน้ำตาลสูงได้ทันทีเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณกังวลเรื่องของน้ำตาลในการดื่มมัทฉะลาเต้อาจจะต้องขอลดในเรื่องความหวาน หรือว่าลองเปลี่ยนนมวัวเป็นนมไขมันต่ำหรือนมทางเลือกที่ไม่มีนมเนื้อสัตว์ด้วยก็ได้นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าหากดื่มในปริมาณที่พอเหมาะโดยทั่วไปก็ถือว่ายังปลอดภัยค่ะ แล้วก็อาจจะให้ประโยชน์ต่อร่างกายได้หลากหลายนะ สุดท้ายเนี่ยมัทฉะก็ยังอุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็แร่ธาตุหลายชนิดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมมัทฉะมีวิตามิน K1 นะคะมีวิตามิน C แล้วก็ เบต้าแคโรทีนค่ะ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการแข็งตัวของเลือดนะคะแล้วก็การดูแลสุขภาพกระดูก เสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็สร้างในเรื่องของคอลลาเจนด้วยนะคะรวมไปถึงบำรุงสายตาผิวพรรณนะคะ นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุอย่างแมงกานีสโพแทสเซียมนะคะแล้วก็แมกนีเซียม ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็การเผาผลาญนะคะโพแทสเซียมก็จะช่วยในเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อ แล้วก็ระบบประสาทรวมไปถึงควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติด้วยนะคะ ส่วนแมกนีเซียมก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างพลังงานลดอาการเหนื่อยล้าเว้นแต่ว่าคุณจะมีปัญหาสุขภาพเฉพาะ อย่างเช่น กรดไหลย้อนหรือว่าไวต่อคาเฟอีนค่ะ ส่วนเรื่องของการลดไขมันล่ะสารแคทีชิน ในมัทฉะมีบทบาทสำคัญต่อการเผาผลาญพลังงานด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็กระตุ้นกระบวนการ thermogenesis เพื่อให้ร่างกายเนี่ยสร้างความร้อนมากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะพร้อมทั้งดึงไขมันสะสมออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานค่ะ ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพื้นฐาน มีงานวิจัยบ่งบอกว่าแคทีชินเนี่ยคุณผู้ชมในชาเขียวมีผลต่อเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างไขมันใหม่ แล้วก็การสลายไขมันส่งผลให้ลดอัตราการเก็บสะสมไขมันจากอาหารคล้ายกับผู้ควบคุมการเผาผลาญที่ช่วยในเรื่องของการสะสมไขมันเกินความจำเป็นด้วยนะคะ โดยสรุปเลยก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณผู้ชมมัทฉะไม่ได้อันตรายอย่างที่หลายคนเข้าใจค่ะ แล้วก็ผลเสียของมัทฉะนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณของการดื่มซะมากกว่านะการเลือกแหล่งที่มีคุณภาพ แล้วก็ดื่มในฐานะส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ที่สมดุลค่ะ ด้วยการเลือกอย่างมีข้อมูลนะคุณผู้ชมจะเชื่อว่าคุณสามารถที่จะเพลิดเพลินกับมัทฉะได้ทุกวันโดยไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่ามัทฉะจะไม่ดีต่อสุขภาพหรือไม่ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย
กลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมเคยเห็นหินก้อนหนึ่งที่ดูเหมือนสัตว์ยักษ์กำลังดื่มน้ำทะเลไหมคะวันนี้เรื่องเล่าในต่างแดนก็จะพาไปที่ชายฝั่งนะทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไอซ์แลนด์ค่ะซึ่งเป็นดินแดนแห่งภูเขาไฟแล้วก็ธารน้ำแข็งนะคะที่นั่นจะมีหินรูปร่างประหลาดนะคะแล้วก็ซ่อนตำนานเอาไว้ด้วยหินก้อนนี้มีชื่อว่า Hvitserkur ค่ะหรือที่นักท่องเที่ยวขนานนามว่ามังกรหินค่ะเป็นหินมหึมาสูงกว่า 15 เมตรนะคะตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งทะเลรูปร่างชวนพิศวงค่ะจะตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของไอซ์แลนด์นะคะคาบสมุทรวัตเนสเขตนอร์ทไอซ์แลนด์นะคะห่างจากเมืองควอมสตองกีประมาณ 15-20 กิโลเมตรซึ่งเมืองนี้เป็นจุดพักเล็กๆที่ดังในเรื่องของศูนย์ศึกษาพวกแมวน้ำค่ะตัวหินเนี่ยตั้งอยู่ริมชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะคะตรงนั้นก็จะมีจุดชมวิวนะคะแล้วก็จะมีลานจอดรถเล็กๆนะคะให้สามารถที่จะเดินลงไปที่หาดเพื่อที่จะถ่ายภาพหินมังกรค่ะบางคนก็บอกว่ารูปร่างหินก้อนนี้คล้ายกับแรดกำลังดื่มน้ำบางคนก็บอกว่าเหมือนมังกรยักษ์ก้มตัวลงทะเลนะคะแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยชาวไอซ์แลนด์เชื่อว่าหินนี้คือโทรที่ถูกแสงอาทิตย์เปลี่ยนให้เป็นหินค่ะโดยตามตำนานชาวไอซ์แลนด์เล่ากันว่าโทรตนนี้พยายามจะทำลายระฆังโบสถ์ที่อยู่ไม่ไกลค่ะเพราะว่าเกลียดเสียงกังวานของมันแต่พอรุ่งสางแสงอาทิตย์ก็ขึ้นมาก่อนที่จะหนีทันค่ะร่างกายของโทก็เลยแข็งกลายเป็นหินอย่างทุกวันนี้นะคะแม้ว่าจะมีตำนานเล่าขานแต่ในแง่ของวิทยาศาสตร์นักธรณีวิทยาก็เชื่อว่า Hvitserkur ก็คือก้อนหินภูเขาเก่าแก่ค่ะที่ถูกคลื่นลมกัดเซาะนับพันปีจนเป็นรูปร่างประหลาดนะคะการค้นคว้าทางวิชาการก็เริ่มจริงจังในช่วงศตวรรษที่ 20 และต่อมาก็กลายเป็นแหล่งศึกษาธรณีวิทยาและก็ระบบนิเวศชายฝั่งที่สำคัญค่ะและเนื่องจากว่าที่นี่เป็นสัญลักษณ์ทางธรรมชาติและการท่องเที่ยวนะคะปัจจุบันหน่วยงานท้องถิ่นของไอซ์แลนด์ก็ได้เข้ามาดู Hvitserkur ซึ่งก็มีการเสริมฐานหินบางส่วนนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะป้องกันการพังทลายของคลื่นแรงค่ะแล้วก็จัดเส้นทางหินให้ชาวบ้านให้นักท่องเที่ยวได้เข้าถึงอย่างปลอดภัยด้วยนะขณะเดียวกันก็รักษาสภาพแวดล้อมรอบๆที่เป็นแหล่งทำรังของนกหลายชนิดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนกกาน้ำและก็นกอีสเตอร์ค่ะสำหรับข้อห้ามนะคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินไปได้แต่ว่าห้ามที่จะปีนขึ้นไปบนหินเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายนะคะห้ามรบกวนนกห้ามเก็บหินหรือว่าเศษธรรมชาติกลับไปอย่างเด็ดขาดและที่สำคัญเลยก็คือห้ามทิ้งขยะนะคะแล้วก็ควรจะใช้เส้นทางที่จัดเอาไว้มีทางเดินมีจุดชมวิวที่ท้องถิ่นทำไว้ ไม่ควรที่จะเดินออกนอกเส้นทางโดยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้หน้าผาพัง หรือว่ามีการกัดเซาะเร็วขึ้น โดยทุกวันนี้เนี่ยคุณผู้ชม Hvitserkur ก็คือเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวนะคะและช่างภาพใฝ่ฝันจะไปเยือนโดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและตก ที่เงาของหินเนี่ยก็จะทอดลงผิวน้ำราวกับเป็นฉากนิยายที่มีทั้งความงดงามทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่ากลิ่นอายความลึกลับจากตำนานโบราณหินมังกรแห่งไอซ์แลนด์ก้อนนี้ ไม่เป็นเพียงแต่ภูมิทัศน์ที่แปลกตาเท่านั้น แต่คือภาพแทนของวัฒนธรรมความเชื่อนะคะแล้วก็การอยู่ร่วมกันของธรรมชาติกับมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ